สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็เอาภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่สโมสรฟุตบอลชลบุรี เอฟซี ของเรานะครับ ออกไปเยือนสโมสรการท่าเรือมาฝากนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะครับ ผมก็มาแวะเติมพลังนิดนึงนะครับ จิบกาแฟเบาๆนะครับ ที่คาเฟ่ชื่อว่าร้าน Buddy Bean นะครับ ที่ตั้งอยู่หน้าสนามเลยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็สามารถแวะมาทานกาแฟที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ ตั้งอยู่ที่หน้าสนามเลยนะครับ ด้านหลังร้านกาแฟนะครับ ก็ยังมีร้านสเต็กด้วยนะครับ สามารถมาฝากท้องที่นี่กันได้เลยนะครับ ทั้งช่วงที่ก่อนจะมีบอลแข่งหรือว่าหลังบอลแข่งเสร็จก็มารับประทานอาหารที่นี่กันได้เลยนะครับ เพราะว่าร้านเขาปิดสามทุ่มเลยนะครับและในการเดินทางนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ จากสปอนเซอร์ใจดีนะครับ บริษัทคาราทองทรานสปอร์ตนะครับ อีกเช่นเคยนะครับครับ สำหรับเรื่องอาหารการกินนะครับ ที่บริเวณสนามการท่าเรือนะครับ ก็ของกินเยอะมากนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเหมือนตลาดนัดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าร้านค้าขายอาหารนี่เยอะจริงๆครับ ครับและจบเกมนะครับก็เป็นทีมสโมสรชลบุรีเอฟซีนะครับที่บุกมาพ่ายให้กับการท่าเรือไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ